ตอนนี้อยู่กับมาดามเดียครับผู้สร้างวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วจริงๆจะพูดว่าเป็นวาระที่สามแต่ไม่ใช่แล้ว
ใช่ค่ะพี่
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีไปทำพิธีที่
ใช่ค่ะ ที่ท่าสะแบงค่ะแล้วก็หลวงปู่ศิลา
ท่าสะแบงหลวงปู่ศิลา ครับผม
อธิษฐานจิตเดี่ยว
รวมพี
ค่ะ
มวลสารรวมปั๊มนำเลิกก็จะเป็นหกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นวาระที่หกละ
ครั้งนี้ถือเป็นวาระที่ห้าพรุ่งนี้เป็นวาระที่หกค่ะที่ทะเล
ห้าอ๋อ อ๋อครับครับ
แล้วก็วาระสุดท้ายก็คือวาระที่ศาลหลักเมือง เป็นวาระที่เจ็ด
โอ้ สรุปก็คือเจ็ดจากตอนแรกบอกห้านี่เป็นเจ็ดแล้วโอ้โหทำถึงจริงๆทำถึงจริงๆวันนี้ครับบรรยากาศครับมีความพิเศษยังไงแตกต่างจากวาระผ่านๆมาไงครับมาดามครับ
เจ็ดวาระ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วความพิเศษก็อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเชิญอาจารย์ที่เป็นฆราวาส
อืม
และมีชื่อเสียง
ครับ
ทางด้านอาอุปลุกเสกปลุกของขลังปลุกทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
เพื่อที่จะให้วัตถุมงคลอันเนี้ยครบเครื่องเรื่องสายพุทธแล้วก็เรื่องทุกๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมครบทุกเรื่องเลยค่ะ
อืม ครับ วันนี้เห็นฆราวาสแต่ละคนมาโอ้โหเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ต่างๆที่มีความแตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมาจากทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
สี่ภาคอีกแล้วแล้วก็ร้อยแปดท่าน
สี่ภาค ค่ะประมาณประมาณ
เช่นเดียวกับเกจิก็ร้อยแปดท่าน
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องทำสุดทำใหญ่ทำอลังการอะไรขนาดนี้
ก็ตัวเองก็ชอบเก็บด้วย
ครับผม
ก็อยากจะทำให้สุดไปเลยแล้วก็เราก็ทุกคนก็จะได้บูชาได้แบบเป็นสิริมงคลกับตัวเองจริงๆ
อืม